สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของเดือนมีนาคม 2566 นี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าเขาคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya แล้วก็ boopaya59 ก็ได้นะครับก็เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะและถ้าเกิดเปิดออกมานะครับไพ่ไม่ตรงไม่ใช่ไม่อินนะครับก็อาจจะยังไม่ใช่ดวงของคุณเนาะแต่ถ้าเกิดใช่ตรงนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณเองก็อย่าลืมพิมพ์รับคำพยากรณ์ข้างล่างให้ด้วยนะครับไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ไนท์ถือถ้วยนะครับไนท์ถือไม้แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Pentacles ไพ่ Three of Cups แล้วก็เป็นไพ่ เด็กถือเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะครับเด็กถือเหรียญเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรเพิ่มเติมกับตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Five of Pentacles ไพ่ The Judgment 10 ดาบนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ Three of Swords อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่1ไม้ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่โดยภาพรวมของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงเดือนมีนานี้นะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะดูมีปัญหามีอุปสรรคกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบ้างนะครับหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูไม่ค่อยตอบโจทย์ในช่วงจังหวะหนึ่งเพียงแต่บางทีแล้วเนี่ยไพ่ไม่ได้ใจร้ายนะครับไพ่บอกว่ามีโอกาสที่เขากับคุณยังสามารถสานสัมพันธ์ต่อกันได้หรือยังสามารถที่จะประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆนะครับไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขอให้ชาวนะครับเมถุนลัคนามิถุนเนี่ยอาจจะต้องพยายามมี passion นะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการคิดการตัดสินใจต้องมองการไกลไปในระยะ long term นะครับยาวนานอีกสักหน่อยต้องมีการปรับในการเรียนรู้กับกันและกันมากขึ้นกว่านี้เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยนะครับเรากับเขาอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะดูมี negative ต่อกันและกันบางทีชาวเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับความรักความสัมพันธ์ของเขากับคุณเนี่ยดูมีความรู้สึกที่เขาไม่ตอบโจทย์ในบางสิ่งบางอย่างกับตัวคุณหรือบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกที่ห่างจากคุณออกไป ในเรื่องของความรู้สึกนะครับและเขาอาจจะดูปิดกั้นกับตัวคุณบางคนอาจจะถูกบล็อกนะครับในเรื่องของโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Face Line แล้วก็ Instagram ต่างๆอะไรแบบนี้ค่อนข้างดูมีความรู้สึกมีนัยสำคัญตรงที่เขาเนี่ยค่อนข้างจะดูปิดกั้นแล้วก็ไม่อยากจะตอบคำถามหรือไม่อยากจะเซาซีอะไรหลายๆอย่างกับในเรื่องของความรู้สึกที่เราอยากจะถามหรืออยากจะได้รับคำตอบใดๆนะครับหรืออยากจะให้ความชัดเจนมันอาจจะดูมีความรู้สึกเป็น negative บ้างแต่ในความสัมพันธ์เนี่ยไพ่บอกว่าถ้าเราพยายามปรับนะครับอยู่นิ่งๆเงียบๆนิดนึงกับความสัมพันธ์เพราะไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาเป็นไพ่9เหรียญ9เหรียญเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเหมือนกับเขากำลังมี safe zone นะครับหรือมี comfort zone ของตัวเองมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะมีพื้นที่เป็นของตัวเองโดยที่คุณไม่เข้ามาแตะหรือเข้ามาล้ำเส้นกับตัวเขานะครับแบบนั้นเป็นต้นคือเราก็ต้องให้เกียรตินะครับกับการที่เขาจะต้องมี safe zone บ้างบางคนเนี่ยนะครับอาจจะค่อนข้างที่จะเหมือนเวลามีความ negative ปุ๊บเราก็จะมาใส่เขาเขาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันดูมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือไม่โอเคนะครับหรือมันเป็น toxic สำหรับเขาด้วยซ้ำในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆดังนั้นเขาจึงกั้นกำแพงขึ้นมาเพื่อที่จะบล็อกคุณเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้แบบมีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ถลำลึกลงไปกับในเรื่องของ moment อารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆเพราะถ้าเกิดคุณนะครับกำลังโฟกัสกับในเรื่องของความรู้สึกที่อยากจะได้คำตอบหรืออยากจะได้ความชัดเจนหรือบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปแล้วตัวคุณเองนะครับไปละเลยกับความรู้สึกแล้วคุณอาจจะทำพฤติกรรมในบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันคือสิ่งที่คุณไม่ควรทำนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้น ในความรู้สึกของเขาเขามีความรู้สึกว่าคุณกำลังเหมือนกับต้องการคำตอบมากขนาดนั้นน่ะกับการที่แบบเหมือนพยายามทุกทางอ่ะที่จะติดต่อกับคุณพยายามที่จะส่งข้อความไปหรือพยายามที่จะโทรถามหรือพยายามที่จะเหมือนกับถามแล้วถามอีกนะครับ make sure แล้ว make sure อีกประมาณนี้มันมีความรู้สึกเหมือนคุณกำลังไล่ล่าเขานะครับในความสัมพันธ์ในสิ่งที่เขารู้สึกนะอันนี้ไพ่ตอบแบบนี้เนาะเพราะไพ่บอกว่ามีไพ่ Five of Pentacles Five of Pentacles เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่คุณอาจจะมีความรู้สึกที่โหยหามีความรู้สึกที่อยากจะรู้คำตอบในบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปโดยที่คุณอาจจะล้ำเส้นเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวหรืออาจจะรู้ก็ได้แต่คุณไม่สนไม่แคร์เพราะว่าฉันต้องการคำตอบไงถ้าคุณรักฉันจริงคุณก็ต้องตอบสิว่าคุณรักนะครับหรือคุณต้องการอะไรแบบนี้เป็นต้นอะไรแบบนี้มันก็เลยเป็น คำที่มันเป็นความคิดหรือเป็นอะไรที่เขามีความรู้สึกว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับกับความรู้สึกเหล่านี้แล้วเป็น toxic สำหรับเขาด้วยเขาก็เลยรู้สึกว่างั้นพูดกันยังไม่รู้เรื่องพูดกันยังไม่แบบเข้าหูหรือมีความรู้สึกที่คิดต่างเห็นต่างงั้นเราก็ควรจะต้องพยายามแบบมีระยะห่างระหว่างกันก่อนสักพักหนึ่งดีไหมเขาก็อาจจะบล็อกคุณไปแบบนี้เป็นต้นมีไพ่10ดาบด้วยนะครับแล้วมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูแบบเป็น negative มากขึ้นเพราะว่าเขาบล็อกเราเราก็จะมีความรู้สึกว่าอ้าวการบล็อกนี่แปลว่าคุณไม่ต้องการฉันหรือเปล่าคุณมีคนอื่นหรือว่า มีความรู้สึกที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนพยายามที่จะออกห่างนะครับตีตัวออกห่างอะไรประมาณนี้หรือเปล่ากับความสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่เขาอาจจะปิดกั้นคุณเพราะคุณอาจจะตามเขาเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าไพ่บอกเลยนะครับว่าไพ่ Five of Pentacles และ10ดาบนะครับแล้วก็ Three of Swords มาบอกเลยว่ามันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างชัวร์เลยแหละว่าเขามีความรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะเลิกกับคุณหรอกเพราะเขาก็ไม่ได้พูดออกมาจากปากว่าเขาอยากจะเลิกกับคุณเพียงแต่เขาอยากมีระยะห่างกับคุณก่อนนะครับกับความสัมพันธ์และอยากจะมีพื้นที่ว่างมี safe zone ของตัวเองนะครับไพ่ค่อนข้างขึ้นมาแบบชัดเจนเลยนะว่าถ้าเกิดตัวคุณเองนะครับยังเคารพหรือยังรักเขาอยู่หรือยังต้องการเขาอยู่คุณก็ต้องอดทนนะครับกับความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดเขายังไม่เปิดรับมันก็ต้องใช้เวลากับการเข้าใจการเรียนรู้การปรับนะครับแบบนี้เป็นต้น มุมมองความคิดของคุณกับเขาอาจจะดูต่างกันนิดนึงนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะเขาบอกว่าคุณกับเขาอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังปรับและก็เรียนรู้กันไม่มากพอเด็กถือเหรียญเขาก็อยากจะปรับอยากจะเรียนรู้อยากจะให้คุณแบบพยายามเข้าใจกับเขามากขึ้นกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่านี้นะครับเพราะตอนนี้เหมือนกับคุณกำลังมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ค่อนข้างแบบ negative เยอะหน่อยอะเนาะกับความสัมพันธ์แล้วก็ค่อนข้างที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้มีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนกลัวบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณพูดหรือสิ่งที่คุณกำลังต้องการคำตอบเนี่ยมักจะเหมือนกับได้คำว่าความชัดเจนความชัดเจนในที่เนี้ยในความคิดของคุณกับความคิดของเขาอาจจะมีความต่างกันในลักษณะของมุมมองบ้างในความคิดของเขาความชัดเจนเนี่ยนะครับสำหรับตัว คุณที่คุณรู้สึกเนี่ยเขาคิดว่าความชัดเจนของเขาที่เขารู้สึกใช่ไหมครับมันคือความคาดหวัง มันคือความคาดหวังสำหรับตัวคุณเองนะครับเพราะคุณรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันดูผิดปกติดูไม่โอเค ดูเหมือนเขาเริ่มนิ่งเริ่มห่างเริ่มน้อยลงไปกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อคุณคุณก็จะเริ่มคิดว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่โอเคกับความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้จริงแหละเขาคงไม่โอเคกับความสัมพันธ์แน่นอนเขาถึงนิ่งแล้วก็ห่างไปนะครับแต่จริงๆอ่ะไพ่บอกว่าจริงๆเขาก็ยังรักคุณอยู่เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากจะเติมเต็มภาวะความรู้สึกความหวังกับตัวคุณเนาะมีไพ่อัศวินถือไม้ด้วยเนาะอัศวินถือไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังมี passion ยังมีความรู้สึกที่อยากจะไปต่อนะกับความรู้สึกกับความสัมพันธ์กับตัวคุณนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ยังรักก็ยังชอบก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อคุณนะเพียงแต่บางทีเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่คุณเนี่ยต้องการคำตอบมันยิ่งจุดไฟมันยิ่งจุดประเด็นกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเขาที่ทำให้เขามีความรู้สึกที่ค่อนข้างแบบ เอาเชิงจริงๆมันก็คิดว่าเหมือนเขากำลังคิดว่าเขากำลังเบื่อหน่ายกับความรู้สึกไม่ได้เบื่อหน่ายกับความรักแต่เบื่อหน่ายกับความรู้สึกที่คุณกำลัง toxic หรือกำลังมี negative กับเขาอยู่แบบนั้นเป็นต้นพอคุณมีความรู้สึกแบบระแคะระคายมีความรู้สึกแบบไม่โอเคมีความรู้สึกแบบอยู่ๆก็อยากจะได้คำตอบก็มาถามมาซักมาไซมาจัดกับเขามันเลยทำให้เขามีความรู้สึกไม่มั่นใจกับการคิดการกระทำความรักด้วยซ้ำ การที่เขามีความรักแบบนี้มันดูเหมือนเขาผิดในสายตาของคุณเพราะคุณรู้สึกว่าการที่คุณ การที่คุณน้อยลงกับความสัมพันธ์การที่คุณไม่หวานเหมือนเดิมการที่คุณ เปลี่ยนไปจากความรู้สึกนิดหน่อยกระดิกนิดหน่อยคุณก็รู้สึกแล้วมันเลยเหมือนมีความรู้สึกเนกาทีฟอ่ะเขาเลยไม่เข้าใจในความสัมพันธ์ว่าสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนามันคืออะไรกันแน่อะไรประมาณนี้ครับเพราะในความรู้สึกของเขาเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาทำเต็มที่ในสิ่งของเขาแล้วนะ แต่เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแค่นี้เหรอคือคุณแบบตอบได้เต็มปากเลยว่านี่คือสุดของคุณเหรอคุณอาจจะมีความรู้สึกประมาณนี้ถูกไหมครับ คืออยากจะบอกนิดนึงว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะเต็มไปด้วยความคาดหวังเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แบบเหมือนแบบเนกาทีฟอ่ะแล้วเราก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยเขาทำอะไรก็ดูผิดไปหมดเลยนะในสายตาของเราอะนะครับเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นเลยก็ได้เลยมีความรู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ความรู้สึกอาจจะดูแย่ลงไปแล้วก็แย่ลงไปต่อไปเรื่อยๆเขาเลยมีความรู้สึกที่ว่าเขาคงต้องแบบไปนิพพานก่อนอะ <laughs> ก็คือไปหมายถึงว่าไป ปิดกั้นก่อนแล้วก็ไปอยู่กับตัวเองก่อนไปหา safe zone ของตัวเองดีกว่านะครับเพราะถ้าอยู่ต่อเนี่ยรับรองว่ามันต้องแตกหักหรือมันต้องเลิกกันไปแน่ๆเลยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ถ้าคุณต้องการคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างมากจนเกินไปหรืออะไรมากเกินไปเนี่ยมันทำให้เขาอะมีความรู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกว่าหาคำตอบให้กับตัวคุณไม่ได้นะครับมันก็เลยทำให้เขาต้องมี safe zone ของตัวเองแล้วก็ปิดกั้นกับความรู้สึกกับความสัมพันธ์มากขึ้นอะไรแบบนี้เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างมีอารมณ์มีความรู้สึกของความร้อนแรงนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์หนึ่งไม้หนึ่งไม้เนี่ยมันแปลว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าร้อนอกร้อนใจแหละกับความสัมพันธ์เพราะตัวคุณเองขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็ขึ้นเหมือนกันอารมณ์ความรู้สึกต่างคนต่างขึ้นต่างใช้อารมณ์ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างรักกันดีอยู่นะครับแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะพูดหรือทำร้ายกันในเรื่องของคำพูดไม่ถนอมน้ำใจกันนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบเหมือนให้เกียรติกันและกันเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วเราก็มีความรู้สึกแบบ บางทีเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าโอเคถ้าไม่รักกันแล้วก็ไปเถอะ ก็เลิกกันเถอะ ชาวเมถุนอาจจะมีความคิดแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีไพ่3ดาบแล้วก็มีไพ่ใบนี้10ดาบ มีความรู้สึกว่าถ้ามันไปต่อกันไม่ได้ก็เลิกกันเถอะ คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้แล้วก็คิดแบบนี้แล้วก็พูดแบบนี้กับเขาด้วยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่ายิ่งยิ่งงงไปใหญ่กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจากสิ่งที่เขาไม่รู้กลายเป็นความสับสนเป็นความรู้สึกที่แบบ ตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าตกลงอ่ะคุณต้องการอะไรจากเขากันแน่นะครับเพราะเขามีความรู้สึกที่แบบว่าโอเคเขาก็ทำดีที่สุดในสำหรับเขาถึงแม้มันจะไม่ดีในสายตาเรานะครับแบบนั้นน่ะแต่เขาก็ทำดีที่สุดแล้วแต่เราอ่ะกลับมีความคาดหวังว่าเขาจะต้อง perfect เขาจะต้องดีเขาจะต้องเป็นแบบนั้นเขาจะต้องเป็นแบบนี้เราอาจจะมีความยัดเยียดมีความรู้สึกกดดันกับเขาไงนะครับแล้วก็ต้องพูดนะครับกับความสัมพันธ์รักเขาตลอดเวลานะครับเขาก็คงไม่เข้าใจกับสิ่งที่เราต้องการแต่เราอ่ะมันก็พูดด้วยความรู้สึกน้อยใจมีความรู้สึกที่แบบเหมือนกับเขาไม่รักหรือเขาไม่โอเคหรือเขามีคนอื่นเราก็มีความรู้สึกในทางเรามันก็เป็นคนละคิดในคันแบบคนละมุมมองเนาะประมาณนี้นะครับจริงๆอ่ะมันยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีปรับความเข้าใจกันได้นะครับ3ถ้วยกับอัศวินถือถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดเราปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกสักพักหนึ่งแล้วให้เรามี safe zone ของเราบ้างเขาก็มี safe zone ของเขาบ้างนะครับบางทีมันอาจจะทำให้ทุกอย่างดูต่อติดกันง่ายขึ้นนะครับเราก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ยังสามารถเคลียร์แล้วก็ไปในทิศทางที่ดีต่อกันได้เพราะว่าไพ่เนี่ยยังขึ้นมาเป็นไพ่10ดาบนะครับแล้วก็ไพ่ The Judgment Judgment กับ10ดาบเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันเป็นพลังงานที่ดีไม่ใช่ร้ายนะครับแต่มันจะมองว่าเป็นเลิกกันก็ได้ถ้าเราไม่หยุดนะครับเราไม่หยุดแล้วเราไม่ไว้หน้าเลยนะแล้วเราต้องการคำตอบอย่างเดียวพอเห็นหน้าทีไรก็ถามทุกทีนะครับหรือคุยกันทีไรก็ถามทุกทีแบบนี้ไม่มีใครเขาแบบจะยอมรับกับสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราเป็นได้นะครับแล้วเราก็มีความรู้เหมือนเขามีความรู้สึกว่าคุณแบบ เหมือนเด็กอะเอาแต่ใจไม่ได้คำตอบก็เหวี่ยงก็วีนอะไรแบบเนี้ยเขามีความรู้สึกแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะดังนั้นเนี่ยคือความรู้สึกของคุณกับเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ยังดูไม่เข้ากันหรืออาจจะมีเคมีที่อาจจะยังดูไม่เหมือนกันเนาะอะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ก็พยายามปล่อยวางแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครฟังมาถึงตอนนี้ได้ก็แสดงว่าคำพยากรณ์นี้ก็อาจจะตรงกับตัวคุณบ้างแหละหรืออาจจะได้เกร็ดหรือได้ความรู้กับในเรื่องของมุมมองความรักที่อาจจะดูเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าเขาต้องการอย่างไรถ้าเราเอาปรับประยุกต์ใช้บางทีอาจจะไม่ตรงกับคุณแต่ถ้าเราฟังแล้วเก็บมันไว้นะครับแล้วเราเอาไว้เป็นวิทยาทานในครั้งหน้าที่เราอาจจะเจอรูปแบบนี้อีกครั้ง กับความรักของคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับใครที่ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ